เล่าเขย่าโลก สวัสดีค่ะ เปิดเหตุผลบิ๊กทหารไม่ตัดประเด็นวัตถุปริศนาเป็น UFO โพลชี้คนอเมริกันส่วนใหญ่เชื่อเอเลี่ยนมีจริง บิ๊กทหารระดับสูงค่ะ เผยกับกระทรวงกลาโหมสหรัฐว่ายังไม่ตัดวัตถุปริศนา 3 ลำ ที่ล่าสุดถูกเครื่องบินขับไล่ยิงตก อาจจะเป็นยานเอเลี่ยนก็ได้ เพราะว่ายังไม่รู้แน่ชัดว่าสามารถบินลอยตัวสูงจากพื้นเนี่ยถึง 6 กิโลเมตรได้อย่างไร 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ สื่อต่างประเทศเขารายงานกันคึกโครม เรื่องของการเปิดเผยของพลอากาศเอกเกรนเวนเฮิร์กประจำกองทัพอากาศสหรัฐค่ะ ที่เขาออกมาพูดว่ากระทรวงกลาโหมปฏิเสธที่จะตัดประเด็นความเป็นไปได้ว่าไอ้วัตถุปริศนาทรงแปดเหลี่ยมนะคะที่ถูกเครื่องบินขับไล่ F-16 ยิงตกขณะลอยเหนือทะเลสาบฮูรอนใกล้พรมแดนติดกับประเทศแคนาดาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น มันอาจจะเกี่ยวข้องกันกับเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวอื่นก็ได้พลอากาศเอกเกรนแวนเฮิร์กนะคะเขาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการประจำกองบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศและอวกาศแห่งอเมริกาเหนือค่ะ แล้วก็เป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการภาคเหนือของสหรัฐค่ะ เขาบอกกับหน่วยข่าวกรองสหรัฐว่ากำลังตรวจสอบทุกช่องทางเกี่ยวกับวัตถุปริศนา3ลำที่ถูกเครื่องบินขับไล่สหรัฐยิงตก รวมทั้งความเป็นไปได้ที่วัตถุปริศนาทั้ง3ลำนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว โดยเฉพาะไอ้วัตถุปริศนาทรงแปดเหลี่ยมค่ะลำที่3ล่าสุดที่กองทัพสหรัฐส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 ยิงตกเหนือทะเลสาบฮูรอนนะคะใกล้กับพรมแดนแคนาดา หลังจากถูกพบครั้งแรกขณะที่บินอยู่ใกล้กับพื้นที่ทางทหารที่มีความอ่อนไหวในรัฐมอนแทนาค่ะ แล้วพลอากาศเอกแวนเทิร์กนะคะเขาก็ยังบอกว่าเขายังไม่รู้แน่ชัดว่าวัตถุต้องสงสัยทั้ง3ลำนี้มันสามารถลอยตัวในระดับสูงขนาดนี้ได้ยังไง และยังไม่รู้ว่าวัตถุปริศนาเหล่านี้มันใช้ระบบขับเคลื่อนอะไร ที่ทำให้มันสามารถลอยตัวได้ในระดับความสูงถึงประมาณ 20,000 ฟุต หรือประมาณ 6,100 เมตรจากพื้นดินค่ะ นอกจากนี้พลอากาศเอกแวนเฮิร์กค่ะ เขายังบอกด้วยว่าเจ้าหน้าที่กองทัพนะคะ ก็เรียกวัตถุทั้ง3ลำว่าวัตถุที่ไม่ใช่บอลลูนเพราะว่าวัตถุปริศนาทั้ง3ลำนี้มันไม่เหมือนกับบอลลูนสอดแนมของจีนค่ะ ที่ได้ถูกยิงตกนอกชายฝั่งเซาท์แคโรไลนาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ อีกทั้งไอ้วัตถุปริศนาพวกนี้มันดันมีขนาดใกล้เคียงกันหมดค่ะ แล้วก็บินด้วยความเร็วมากด้วย ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมเคยมีโพลนะคะได้สำรวจ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าชาวอเมริกันเนี่ยเขาก็เชื่อนะคะว่ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่นอกโลก โดยคนที่เชื่อเนี่ยก็จะมีอายุน้อยแล้วก็เป็นผู้ชายซะมากกว่าผู้หญิงค่ะ Pew Research Center ค่ะ เขาออกแบบสำรวจความคิดเห็นโดยสุ่มตัวอย่างจากคนอเมริกัน 10,417 คนระหว่างวันที่ 14 ถึง 24 มิถุนายน 64 ค่ะ โดยพบว่า 65% ของคนอเมริกันค่ะ เขาเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่นอกโลกจริงๆ แล้วก็มากกว่าครึ่งนะคะ คือถึง 51% เลยบอกว่ารายงานของกองทัพเกี่ยวกับอากาศยานลึกลับบนฟ้าหรือ UFO เนี่ยมันเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้พวกเขาเชื่อค่ะ ว่ามีสิ่งมีชีวิตนอกโลกอาศัยอยู่บนดาวดวงอื่นๆ อย่างไรก็ตามค่ะ ความเชื่อดังกล่าวไม่ได้บ่งชี้ว่าคนอเมริกันจะวิตกกังวลต่อสิ่งมีชีวิตนอกโลกเหล่านั้น เพราะว่าโพลระบุว่าคนส่วนใหญ่หรือคิดเป็น 87% คิดว่า UFO ไม่ใช่ศัตรู หรือหากจะเป็นศัตรูก็ไม่ได้เป็นศัตรูตัวร้าย มีเพียงส่วนน้อยค่ะ คือ 1 ใน 10 เท่านั้นที่เชื่อว่า UFO อาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐค่ะ แนะนำหนังสือรานอลิลาดพ่ายค่ะ หนังสือทรงคุณค่าจากบทความของนักเขียน 9 ท่าน จัดทำพิเศษสำหรับแฟนๆ สถาบันทิศทางไทยค่ะ พิเศษวันนี้หนังสือพร้อมเสื้อราคาเพียง 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนเสื้อมีจำนวนจำกัดนะคะ เหลือไม่ถึง 150 ตัวแล้วค่ะ รีบๆกันหน่อยนะคะ
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663